คืออย่างนี้ คือจริงๆเนี่ยแล้วเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องคดีวันนี้ด้วยซ้ำเพราะว่า อยู่ในศาลไคฟงเนี่ยอยู่ในศาลไคฟงเขาห้ามไว้ แล้ววันเนี้ย ผมไปเนี่ย ผมไปศาลไคฟงวันนี้อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ผมไป กับยาย ผมมาไปกับยาย ผมมาไปกับยายทีนี้ เราเนี่ยไป รับฟัง วันนี้เนี่ย วันนี้มันมีคดีเยอะมาก คดีทุกบัลลังก์ตอนเช้าเนี่ยเยอะ เต็มเหยียดเลยแหละประมาณบัลลังก์ละ 5-6 คดี ของอยู่ในบัลลังก์ ของไอ้ไหลอยู่ในนิทานเรื่องนี้คือประมาณน่าจะ6คดี ไม่5ก็6คดี <coughs> เราอะ อยู่ในลำดับที่3ผมไปอะอยู่ในลำดับที่3ก็คือต้องรอ2คดีก่อนผมมาคดีที่3 <coughs> ทีนี้มันก็จะมี ทีเนี้ย เดี๋ยว ไม่รู้ว่าแม่ว่างหรือเปล่าผมอาจจะพูดเยอะไม่ได้ <coughs> โอเคแม่ฟังอยู่นะ ถ้าผมพูดอะไรเกินเลยออกไปเท่าที่ มากเกินไปเท่าที่ผู้รู้ทางกฎหมายของเรา กำชับไว้ก็ เดี๋ยวแม่ก็ทักมาแล้วกัน ผมโทรศัพท์แม่ค้างอ่ะพี่เสือผมโทรไปแล้วมันสาย รอสายอ่ะมันไม่ได้ยิน ทีนี้เนี่ยคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย <coughs> คดีที่เกิดขึ้น สวัสดีจันศรีนะ คดีที่เกิดขึ้นวันเนี้ย มัน แรกเริ่มเดิมทีอ่ะ มันเป็นอีกแบบนึง มันคล้ายๆยังไงล่ะ ผมจะพูดยังไงเนาะ จะใช้คำว่า มันเสมอกัน มันเสมอกัน คดีวันนี้คือมันเสมอกัน คือคดี วันนี้คือเสมอกันนะ เราไม่ได้แพ้ เราไม่ได้แพ้ แล้วเขาก็ไม่ได้แพ้ คือคดีวันนี้คือเขาเสมอคือคดีวันนี้มันเสมอกัน คดีวันนี้คือ เสมอกัน อันนี้ผมเล่าเป็นนิทานแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะยังไงจะโดนหรือไม่โดนผมไม่รู้แต่วันนี้เราเสมอกัน คดีวันนี้อยู่ในศาลไคฟงอยู่ในศาลนี้เราเสมอกัน คือคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราไปฟ้องเขา เสร็จปั๊บ เขาก็ฟ้องเราเขาเรียกว่ามีการฟ้องแย้งเกิดขึ้น คือ ฝั่งโจทก์ก็ฟ้องฝั่งจำเลยก็ฟ้องกัน มันเลยกลายเป็นเสมอกัน มันเลยกลายเป็นการเสมอกันคือ ทั้งสองฝั่งอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้หรือเปล่านะ เหรอ คือผมจะพูดเยอะไม่ได้นะผมจะพูดเยอะไม่ได้โทษทีอ้าว message มันอยู่ในโอเค message มันอยู่ใน ไลน์ <laughs> ไลน์มีอันเดียว ผมมีไลน์อันเดียว ไลน์อ่ะมีอันเดียวอยู่ในเครื่องไลฟ์สดเนี่ยผมไม่มีไลน์หลายอันมีไลน์อยู่อันเดียวเปิดดูไม่ได้เลยแม่ คดีเนี่ย เราฟ้องเขา แล้วเขาก็ฟ้องเรา สรุปแล้วเสมอกัน สรุปแล้ววันเนี้ย ไม่มีใครแพ้แล้วก็ไม่มีใครชนะ ที่ออกมาไลฟ์สดมีผู้รู้ทางกฎหมายท่านหนึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะ ออกมาไลฟ์สดเย้ยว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 ว่าจะเอาแพะ ว่าจะเอาแพะไอ้ไหลไปเผาไปย่าง ไม่ใช่ วันนี้เนี่ย คดีมันเยอะ คดีมันเยอะมากวันเนี้ยคดีน่าจะ 5-6 คดีอยู่บนศาลไคฟงอยู่ในทางเรื่องนี้นะมันเยอะคนเต็มเลยวันเนี้ย แล้วทีนี้ก็เลย ขนาดไปศาลยังไปเจอ FC <laughs> ขนาดไปศาลยังไปเจอ FC จริงๆเขาบอกจะถ่ายรูปมันถ่ายอยู่ศาลถ่ายรูปไม่ได้ ไปเจอ FC อยู่บนศาลด้วย <laughs> ก็เลย ทีเนี้ย พอคดีมันเยอะ ถ้าเราจะรอ ให้ศาลไคฟงอ่าน มันก็จะนู่นน่ะเที่ยง เที่ยงแน่นอน ทีนี้เอกสารมันมีอยู่4แผ่น เอกสารเนี่ยคดีที่ตัดสินคดีที่เกิดขึ้นวันนี้มันมีอยู่4แผ่น อยู่หน้าบัลลังก์เขาก็บอกว่า ฝ่ายจำเลยเขาไม่รู้ว่ามาหรือไม่มาไม่รู้ อันนี้ติ้งต่างไว้ เราเป็นฝ่ายโจทก์เราไปเขาก็เลยบอกว่าจะรอให้ศาลอ่านไหม หรือเราจะอ่านเอง หรือเราจะอ่านเอง มันเป็นสิทธิ์ของเราเพราะเราเป็นโจทก์ จากนั้นผมก็นั่งอ่านอยู่ตรงนั้นนานพอสมควรอ่านทุกบรรทัดอ่านทุกคำ อ่านทุกคำแล้วก็เซ็นเอกสาร2แผ่น ยืนยัน ถามว่าคดีเนี้ย มันมีคนแพ้ไหมมันมีคนชนะไหมไม่มีคนแพ้แล้วก็ไม่มีคนชนะ ไม่มีคนแพ้และก็ไม่มีคนชนะ ในคดีนี้ คดีอยู่ในเรื่องนี้ที่เล่านิทานให้ฟัง คุณจะมาติ้งต่างว่าเย่เย่อย่างนั้นอย่างนี้ผมฟังแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกอะไรเนี่ย ในสิ่งที่คุณไม่ได้ไปเลยคุณไม่ได้ไปอยู่บนนั้น อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ เล่านิทานให้ฟังผมเล่านิทานแล้วผมฟังแล้วผมรู้สึก สะอิกสะเอียน ผมบอกเลยนะ ฟังไลฟ์สดของใครบางคนแล้วรู้สึกว่า ว่ะ ผมนี่นึกถึงหัวอกของพ่อพระเอกและแม่นางเอกเลยนะ ผมเนี่ย เจอมากับตัวสิ่งที่มันเกิดอยู่ตรงนั้นกับสิ่งที่เขาไลฟ์สดรู้สึกสะอิกสะเอียน รู้สึกขยะแขยง คนต้องบอกโอ้ไม่น่าเลย พ่อเพและแม่นางเอกเอ้ยไม่น่ารู้จักคนคนนั้นเลย ไม่น่าไปคบหาสมาคมกับผู้รู้ทางกฎหมายท่านนั้นเลย ท่านนั้นผมไม่รู้ว่าท่านไหนนะ ไม่น่าเลยคือ ขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องแค่ ไม่มีอะไร